โอเคมาคุณผู้ชมมาวันนี้อยู่กับผม Rakutaei วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Cigarettes ก็เป็นเกมที่เล่าเรื่องชีวิตของคนทำงานสักคนนี่แหละก็คือคนทำเกมนี้แหละ ก็เรื่องราวประมาณ10นาทีนี้ก็จะเล่าเรื่องอะไรกันก็ มาดูเลยดีกว่า Click to start โอเค เราจะ เดินอยู่ริมถนนสักที่ใช่ไหมเนี่ย ตรงไปปะนั้นเริ่มหลงทางหันหน้าลืมทิศแล้วเนี่ย โอเคทางนี้ ฉันเดินอยู่ริมถนน เพื่อที่จะไปร้านสะดวกซื้อ24ชั่วโมง จะไปซื้อบุหรี่ ตีสองแล้ว ข้างนอกมันก็หนาวนะ แต่ก็โอเคฉันชอบความหนาวแบบนี้ดีฉันเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ งั้นทำงานทำโปรเจกต์ไว้อย่างหนึ่งอยู่นะ มันเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ ฉันก็ตั้ง deadline เอาไว้เพื่อย้ำเตือนตัวเอง ฉันอยู่ตรงนี้นี่ไงตีสอง ฉันก็จะมาพักเบรกสักหน่อยนี่แหละฉันเหนื่อยแล้วบุหรี่ก็หมด ฉันเกือบจะเสร็จงานแล้วแหละ สิ่งที่มันเรียกว่าสำคัญที่สุด ฉันก็มีโปรเจกต์ที่ทิ้งค้างเอาไว้เยอะเลยแหละ ถ้าฉันเกิดมารวยฉันคงจะนอนแล้ว หรือไม่ก็อยู่ที่งานปาร์ตี้สักงานคิดว่า ก็ใช่ว่าฉันจะชอบปาร์ตี้ซะหน่อยนะ ก็แค่ต้องเลือกว่าจะต้องทำงานหรือเปล่า แต่ถ้าฉันไม่รวย เรื่องปาร์ตี้ก็คงไม่กวนใจฉันหรอก ตอนนี้ฉันก็เดินอยู่บนถนนงี่เง่านี่จะไปร้านสะดวกซื้อตอนตีสองจะไปซื้อบุหรี่ แล้วก็ทำงานให้เสร็จทำโปรเจกต์ให้เสร็จสิ้นแล้วก็ไปนอนตื่นมาแล้วก็ไปทำงาน แต่ว่าโปรเจกต์ของฉัน มันก็เป็นแค่เรื่องตลก ข้างนอกนั่นมีเกมดีๆมากมายเยอะแยะตั้งแยะ ใครจะมาเสียเวลาเล่นเกมของฉันกันล่ะเนี่ย ทุกอย่างก็เริ่มเหมือนกันทั้งนั้น เรามีไอเดียนี้ไอเดียที่ดีนะ แล้วมันก็ดีด้วย เรารู้สึกโล่งใจ รู้สึกมีแรงบันดาลใจ พยายามคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี ก็วางแผนเอาไว้ จดโน้ต อาจจะเริ่มทำแบบ prototype ขั้นพื้นฐานเอาไว้สักหน่อย แต่ว่า มีแต่ความคิดที่ไม่ดีไหลเข้ามาในหัว ไอเดียนั่น มันไม่ดีอีกต่อไปแล้ว แต่เราก็อยู่กับมันนี่นะ แล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่มีเวลา หรือเราก็แค่เหนื่อย เหตุผลมากมายที่สรรหามาเนาะ เราก็ไม่ทำอะไรเลยนี่นะ แต่แล้วก็ ความกลัวก็ไหลเข้ามาแทน มันไม่ใช่ความเหนื่อยหน่ายแล้ว มันคือความเจ็บปวด ที่เราทำงานของเราออกมานี่แหละ มันเจ็บปวดเกินที่เราต้องบอกตัวเอง เหมือนที่บอกเสมอ มันไม่ใช่สิ่งที่แย่ที่สุดซะหน่อย สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ ปีหนึ่งผ่านมาแล้วนะ เราก็ยังไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย หรืออาจจะไม่ ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะเลยนะ โดยรวมแล้ว ฉันก็เป็นผู้พัฒนาที่ดีกว่าเดิม เหมือนที่เคยเป็น ดีกว่าที่เคยเป็นเนี่ย มันสำคัญด้วยเหรอ สิ่งที่ฉันได้รู้มาส่วนใหญ่ ฉันก็เรียนรู้ด้วยวิธีที่ยากทั้งนั้น มันก็ไม่ใช่ว่าฉันจะมีรู้สึกแบบ สนุกสนานนะ เวลาที่ส่วนใหญ่ที่ใช้ไปฉันก็รู้สึก ไม่ก็กลัว ไม่ก็หงุดหงิดกับมัน แต่นี่ มันใช่วิธีที่ทำแบบนี้เหรอ ชีวิตมัน ควรจะเต็มไปด้วยความกลัว และความหงุดหงิดใจเงี้ยเหรอ ฉันอาจจะกลัวที่งานอาจจะไปไม่ถึงความตั้งใจเอาไว้ หรืออาจจะหงุดหงิด ที่งานมันไม่ไปถึงจุดที่เราคาดหวังเอาไว้ แต่เราก็ต้องทำงานนะ มันก็ไม่มีทางอื่นแล้ว มันก็ควรจะยากตั้งแต่เริ่มแล้วล่ะ แต่ว่า ฉันก็อาจจะรับมือกับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลองคิดดูสิ ถ้าฉันดีตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้ฉันคงไม่ต้องคิดถึงงานที่ต้องทำให้เสร็จหรอกนะ เวลาส่วนใหญ่ที่เสียไปฉันก็กังวล เรื่องความคาดหวังด้วยนี่แหละ มันก็ยากที่จะยอมรับ การถูกตัดสินจากภายนอก ยังไงมันก็ดูเหมือนเดิมกันแหละ แต่มันก็แตกต่าง ก็ไม่สงสัยเลยว่าทำไมจะถึงเริ่มสูบบุหรี่ มันทำให้ชีวิตฉันดูง่ายขึ้นไปหน่อยนะ มันก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องแบกรับเอาไว้ ต้องทนทุกข์กับมัน มันก็เหมือนกับว่า ตอนจบมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม แล้วก็ต้องรออีกหน่อย ต้องใส่ใจกับมันนะ ต้องใช้ความอดทนนิดนึง อาจต้องได้รู้จักมัน นี่หรือหน้านู่นนี่นั่นเยอะแยะ นี่เวลาอะไรเนี่ย แต่ไม่ใช่มีสิ่งนี้ มันนับถอยหลังนี่ มีอะไรไหมเนี่ย แต่ฉันมีสิ่งนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย บางครั้งจะรู้สึกว่ามันไม่ไปถึงไหนเลย ติดลบอ่ะนี่ โอ้โห เยอะแล้ว ลบ300กว่า บางครั้งจะรู้สึกว่าอาจจะคืบหน้าสักหน่อย มันคือเรื่องอารมณ์นะตัวเลขพวกนี้อะ ความรู้สึกเหรอ แต่ฉันก็นึกขึ้นมาได้ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย มันเป็นที่ฉันนี่แหละ รู้สึกงี่เง่าชะมัดเลย กลับมาติดลบเหมือนเดิมนะ ฉัน จริงๆแล้วฉันก็อยากได้ทุกอย่าง เพื่ออะไรเลยนะ ไม่รู้เพื่ออะไร ถ้าอยากจะรวย แต่ฉันก็ไม่อยากจะต้องทำงาน หรือต้องแบกรับความรับผิดชอบอะไร ฉันอยากเป็น ผู้ออกแบบเกม แต่ฉันก็ไม่อยากทำเกมแย่ๆออกมา ฉันอยากให้ผู้คนมีความคิดเห็นที่ดีเกี่ยวกับฉันนะ แต่ก็ไม่อยากให้มีความคิดที่แย่ด้วยเหมือนกัน ฉันอยากจะเป็นนักเขียน แต่ก็ไม่อยากให้งานเขียนถูกตัดสิน หรือต้องเรียนแกรมมาให้มันถูกต้อง ฉันอยากมีชีวิตอยู่ แล้วก็ไม่อยากจะตาย หรือมีแค่ฉันหรือเปล่า ที่อยากอยู่ตลอดไป จากมุมมองฉันแล้วก็อาจจะใช่ แต่ถ้าเป็นเรื่องของภายนอกอะ ทุกคนอื่นล่ะ ถ้าเกิดเราหยุด เสียชีวิตเมื่อถึงอายุไขล่ะ จนถึงตอนนี้เราก็คงจะโอเคแล้วมั้ง แต่ฉันได้คิดถึงอดีตหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1,000 กว่าปีก่อนนั่นล่ะ คำขอของฉัน ก็อาจจะเปลี่ยนได้ตลอด เมื่อวาน ฉันอาจจะอยากจน อาจจะได้บ่น เรื่อง คนรวย ความรวยพวกนี้ในชีวิตโชคชะตา แล้วก็อาจจะมีความสุขกับตัวเอง แต่วันนี้ ฉันอาจจะเบื่อมันแล้วก็ได้ ฉันอาจจะอยากรวย ด้วยวิธีไหนก็ได้ พรุ่งนี้ล่ะ ใครจะไปรู้ว่าฉันจะอาจจะคิดอะไรสักอย่าง แล้วเรื่องความคืบหน้ามันจะเป็นยังไง มันไม่มีจุดหมายปลายทางเลยเหรอ แล้วจุดหมายที่แท้จริงจะเป็นยังไงล่ะ ฉันควรจะเลิกสูบบุหรี่นะ ควรเลิกสักที ฉันเคยลองมาแล้ว มันก็ไม่ได้ผล ฉันเคยทนได้เป็นสัปดาห์เป็นเดือน มันก็แค่สักเวลาหนึ่งนี่แหละก่อนฉันจะปล่อยกาดลง ฉันเลิกสูบไปทำไมนะ เหมือนว่าแค่เลื่อนสูบไปสักมวน ก็อาจจะมีผลกระทบมีอนาคตอะไรมากมายรอคอยเราอยู่ก็ได้ ฉันก็เก่งนะเรื่องการ เลิกสูบบุหรี่อะไรเงี้ย แต่จริงก็ไม่เคยเลิกได้หรอก มันก็แค่หยุดเอาบุหรี่ใส่ปาก เลิกพึ่งบุหรี่ได้แล้วละมั้ง หรือเลิกหาข้ออ้าง ไม่ต้องใส่ใจเรื่องสิ่งรอบข้างหรืออย่างไรนะ หรือเลิกหาข้อผิดพลาดในตัวคนอื่น หรือพยายามจะหยุดพึ่งคนอื่นอะไรแบบนี้ ฉันก็ควรจะ เลิกทะเยอทะยานได้แล้วมั้งควรจะ หยุดคิดถึงเรื่อง ความคุ้มค่าอะไรนั่น ฉัน ต้องคิดสักหน่อย บางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยขาวเลย ถึงผู้เล่นขอบคุณที่เล่นเกมนี้จนจบนะ With a grain of salt อะไรมีเกลือให้ด้วยเหรอ มันก็ไม่มีทางหรอกที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ทั้งหมดได้ในระยะเวลา10 นาที แล้วก็ทำเองไม่ได้เหมือนกันแหละ ท่านนี้ก็หวังไว้อย่างเดียวนะแต่ถึงจุดนี้ จะอยากจะชี้แนะให้กับใครสักคนได้คนที่พยายามดิ้นรน ถึงสิ่งที่ฉันอาจจะเชื่อ ที่ทางที่ถูกต้อง หรือเปล่า อาจจะได้ยิน ผู้เล่นทุกคนนี่เหรอ Hear you cry out จุดหมายปลายทางแบบนี้มันก็สำหรับ ตัวนายเองเนี่ยนะอะไรเงี้ยฉันแตกต่าง อันนี้คือผู้พัฒนาอาจจะคิดว่าเราอาจจะคิดอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะคิดอย่างนั้น ความจริงมันก็อาจจะ relative ความเกี่ยวข้องกันเหรอ แต่ว่าสำหรับฉันมันดูไม่ใช่ เรื่อง2 บวก 2มันเกี่ยวกันได้ยังไงล่ะ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องก็คือการที่เราตัดสินอะไรหลายๆอย่าง การตัดสินมันไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อยความจริงอะ มันไม่ใช่ความจริง ตอนนี้เราก็คงต้องแยกจากกันแล้ว ฉันขอให้ คุณไม่มีโชคในการเดินทางเหรอ อาจจะไปขอไม่มีโชคงั้นนะ ก็หวังไว้นะเพราะคุณไม่ต้องใช้โชคหรอก ก็อาจจะจริง บางทีเราก็อาจต้องลงมือทำนะ ลงมือทำสักที ไม่ต้องไปแบบพึ่งโชคอะไรเงี้ยมันเขาอาจจะสื่อ ลาก่อน ปลอถ้าชอบเกมนี้ก็ take a second to rate it ใช้เวลาสักไม่นานไปให้คะแนนหน่อยนะ รู้อยู่แล้วนะ โอเค ก็ ต้องคิดกันเยอะอีกแล้ว <laughs> โหเกม ก็ชีวิตเนาะ ก็ โหดร้ายนี่แหละ <laughs> ชีวิต ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเลยจากเจอเรื่อง10 นาทีมันก็ดูเป็นสิ่งที่มันหนักอึ้งอะเนาะ โอ้ตายแล้ว ก็ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ที่ไว้ด้านล่างได้เลยก็ พูดคุยกันได้แล้วกันผมอาจจะไปคุยไปตอบด้วยแล้วกัน ก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันกับผม Rakutaei ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสวัสดีครับผม